In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
อ่าโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ channel Blue Fire Gamer นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นะฮะ ก็นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับซีรีส์ Let's Play Survival Season สอง นะครับ ใน part ที่ ยี่สิบหก แล้วมั้ง มั้งนะฮะ ก็ใน part ที่เอ่มใน part ที่ผมเออ <laughs> ใน part ที่แล้วผมก็เคยบอกว่า วันนี้จะมาลองทำฟาร์ม Villager ดูนะครับ ก็คือว่าผมเคยจับมันได้แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่าเหมือนว่ามัน bug respawn หายไปใช่ไหมครับ ก็คือตอนนี้ผมได้ขอทำการเสกไข่มาสามใบนะครับ <laughs> สามใบ สามฟองเลยครับไข่ เอ็ม บี ซี ทั้งนั้นนะ ก็จะมาก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำคลอกก่อนนะครับ คลอกนะคลอก <laughs> ทำบ้านให้มันก่อนแล้วกันนะ บ้านที่แบบขังๆมันไว้นะครับ โอเคเออ โอ้โห ซอมบี้ เอ้ย นี่บ้านเราอะอย่าอย่าไม่ดี เออ เดี๋ยวเราเผา โอ้เหล็กเผาเสร็จแล้ว โอ้ทองไม่มีสักก้อน เอาเถอะเออยัดให้หมดแหละนะครับเราก็ได้ไปเก็บทองกันตอนใน part ที่แล้วนะผลท้ายก็อือซ่าเลยนะครับทอง โอ้ได้เหล็กฟรีด้วยนี่หว่า เจอกรง spawn ด้วยนะครับ ตอนที่ไปนะฮะ ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายก็ไม่รู้นะ ได้เจอกรง spawn แบบเดิมด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ทำไมผมต้องเจอกรง spawn แบบเดิมด้วยวะ แล้วก็มีอีกไหมบล็อกแร่ไม่มีเนาะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยบล็อกแร่อืม string เก็บได้อยู่ปะได้อยู่สิบนิดหนึ่งเองกัน skeleton gunpowder ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว ดวงตาไม่ได้ โอ้ได้อยู่ อืม เยอะหรือว่าไม่เยอะกันแน่ว่าอาหารอยู่แผนกนี้ เก็บไปไม่ได้เหรอ โอ้รีครับ เดี๋ยวไปชั้นสอง เก็บของกัน ข้าว โอเค monster นั่นหิน พวก mob monster นะครับ โอ้ ของเยอะมาก ก็ในคอมเมนต์นะ ก็มีน้องมาบอกว่าพี่ รู้สึกว่าตอนนี้พี่เล่นรู้สึกว่าของมันเริ่มหายไปหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็ได้รถได้ร้านรถไฟฟรีมาด้วยนี่หว่า เออ ได้ตั้งหกสิบสี่อันเนี่ย เออ ฟรีฟรีเก็บไว้เก็บไว้เฉียบ โอเค แล้วก็สิ่งที่จำเป็นนะ คือ pickaxe เหล็กอะไรก็เก็บไปก่อน โอเค แค่นี้ละมั้ง เอาเสร็จแล้วยัง เก้าก่อน สองก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ในการสร้างบ้านวิลเลเจอร์กันเลยนะครับ อ่า มา อ่า เอาไม้สีอะไรดีวะ เราก็ไม่ค่อยได้ตัดไม้เลยดิ ไม่ค่อยได้มาเล่นนะ เดี๋ยวนี้งานมันเข้ามาแล้วก็เลยไม่มีเวลาเล่นนะ ไม้ ไม้สีขาวแล้วกันเยอะแม่งเต็มบ้านแล้วนะ โอ้ย ดินไม่ใช่ อ่า เอ่อ ที่ที่ผมจะสร้างบ้านวิลเลเจอร์นะ ผมก็จะสร้างไว้บริเวณแถบนี้นะ เพื่อ การการ respawn ของพวกมันนะ ตอนนั้นก็คงจะเห็นนะ คือ เดินไปไกลๆบ้านแล้วอยู่ดีมันก็ respawn หายไปนะ เป็นสิ่งที่กวนตีนมาก นะครับ ผมนี่แบบ รู้เลยนะ อืม แล้วเข้ามาทำไมวะเนี่ย เอ้ย ไม่สร้างตรงนี้ดีกว่านะ สร้างบริเวณตรงใกล้ๆฟาร์มวัวแล้วกัน นี่บริเวณนี่แหละ เออ มาสร้างกันเลยนะ มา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  ไม้แปรรูปซะ เอิ่ม แค่นี้พอ โอเค ได้ หนึ่ง stack กับสามสิบสอง หนึ่ง สอง สาม โอเค เอากว้างๆหน่อยแล้วกันเนาะ อืม แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้กว้างมากนะ นี่ก็ทำเหมือนเป็นรั้วนะฮะ อืม อย่างนี้ อีกบล็อกพอแล้วมั้ง เออ โอเค แล้วก็ลงไป ถึงตรงไหนดีอะ โอ้ วัวเดินตกเองดีมาก จะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ คือไม่ต้องทำกว้างมากนะ เราไม่ได้เรียก เอ็ม บี ซี เป็นขโยงนะ ไม้จะหมดอ่ะ โอเค ไม่ต้องกว้างมาก เอาให้มันอยู่ได้ก็พอ นะครับ เอาให้มันอยู่ได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องเอากว้างมาก จุบจุบโอเค กดชิปไว้แล้วก็เดินไปเลย จุบจุบ ไม้หมดอีก โอ้ ชิปโอ้ตก ตอนไหน โอเค ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำการปักท็อต เพื่อไม่ให้ มีตัวบ้าบอบ้าบออะไรเกิดนะ อืม ตกครับ มาขอก่อนแล้วกันปึ๊บ ประตูนี้จำเป็นต้องเป็นประตูนี้ป่าวะ ประตูเอ ประตูไม้ ไม่น่าจะจำเป็นเนาะ โอเค เก้าประตูพอ อืม เสียไม้เยอะอยู่ป่ะ เก้าประตูนะครับ ก็ อ่า นี่ในกลางๆหาดิ อืม ประมาณ สร้างห้องเล็กๆก็แล้วกันนะครับ สร้างห้อง เล็กๆเอา เอาห้องเล็กๆพอนะเราไม่เอาห้องใหญ่มาก บ้านขนาดเล็กนะครับขนาดย่อมๆ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคแล้วก็ประตูบ้านแปะเข้าไป สุดยอดบ้าน อยู่บ้านโคตรสวยอ่ะ นี่เป็นประตูแล้วใช่ไหมโอเคต่อมาก็น่าจะเป็นฟาร์มข้าว นี่ก็เป็นฟาร์มข้าวให้พวกมันเอ่อพวกมันเก็บข้าวอะไรอย่างงี้นะเพื่อจะได้ ถ้าได้ตัวไอ้ฟาร์ม เอ็ม พี ซี นะคือเป็นตัวฟาร์มเก็บผักอะนะ เนี่ยการทำตรงนี้ใช่ไหมเออ วางประตูดีกว่าไหมเนี่ยวันนึงคิดก่อนนะ วางประตูปืบปืบปืบอย่างนี้แม่งเลยนะครับไม่มีอะไรทำแล้วประตูเลยเยอะ รวยประตูเว้ย อืมก็ตรงนี้ก็วางไป หนึ่งสองจับนิ้วเลย ประตู บ้านใช่ไหมนี่นะฮะนี่มันบ้านใช่ไหม ในขุดตรงนี้ตัดตรงนี้ทิ้งดิ อืม ชึบชึบโอ้หลีคราบสวยเลยนะครับประตู คาประตูมาเยอะเกินเหตุ ไม่น่าเลยนะฮะ เหลือประตูเอาไงดีวะ อย่างนี้แม่งเลยนะตรงมุมอะสวยดีเออ จุดเอาให้มันเปิดเล่นนะ โอเค มันจะมืดแล้วอะ จึบ จึบโอเคเดี๋ยวเราจะ เราจะขอเสก เอ็ม พี ซี ไว้เลยแล้วกันนะครับโอเคมาจะได้ตัวอะไรบ้างนะมาดูกัน หนึ่งอู้ได้ตัว farmer พอดีเลยครับดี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 ตัวที่สอง ปึ๊บ ไอ้ farmer อีกแล้วโอ้ดีมาก โอ้โหไม่ได้ farmer โอเคเดี๋ยวเรากลับมานะเจ้า นะเดี๋ยวขอไปนอนก่อน ดีเหมือนกันครับดีดีได้ตัว farmer นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวจะได้ทำฟาร์มเหล็กเว้ยนะเดี๋ยวค่อยเพาะเออแพร่พันธุ์ให้มันเยอะๆก่อนนะฮะเดี๋ยวทำฟาร์มเหล็กแน่นอน golem จ๋ารอพี่ก่อนนะน้อง มี seed ในกล่องไหมมีอยู่ ใช้ อืมเป็นนึงคิดกันนะ ใช้เก้าอันพอแล้วมั้ง อืมเก้าอัน มีนะถังน้ำไหม ถังน้ำ ถังน้ำมันไปเก็บไว้ไหนวะ เอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึง เออเนี่ย เปิดกล่องทำแม่อะไรแล้วก็ต้องการพลั่ว ไม่ได้พลั่วนี่เขาเรียกว่าเจาะเสียมอะไรสักอย่างเออ แล้วก็ผงโมดโบนมิลที่จำเป็นหน่อยๆเออจำเป็นหน่อยๆเอาไปหมดเลยนะไป ไปติด มาแล้วจ้าเจ้า เอ็ม พี ซี จ๋า เปิดประตูเล่นกันมันเลยมึงได้ยินเสียงเลย ต้องป้องกันอย่าให้ไอ้เจ้าโอ้ได้ลูกซอมเอ๊ะได้ลูกแล้วเหรอโอ้แป๊บเดียวได้ลูก เอ็น พี ซี แล้วครับเร็วมากยังไม่ทำอะไรให้เลยจึ๊บทำการยังไม่ยังไม่ตักน้ำไม่นี่หว่าเอออืมเมื่อกี้ผมยังผมลืมตักน้ำนะเออเดี๋ยวตักน้ำกันจะทำฟาร์มให้มันไงเออเจอน้องบี้อะใช่โอเคเปิดประตูเล่นกันมันเลยกันพวกมึงนี่ออกไปก่อนได้ปะจุดเทน้ำตรงนี้ขึ้นมาวางไปเลยปุ๊บแล้วก็เอาพลั่วนี้พวบเลยอย่างนี้แล้วก็จัดการทำเอาปั๊บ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 เก้าอันพอดีอย่างนี้เปิดประตูไปนี้เลยนี่โอ้ยแหลกแหลกมันเปิดประตูแหละไม่ได้อะไรอืมแป๊บนึงนะต้องปักทอสนิดนึงให้เยอะๆหน่อยผมกลัวว่ามันจะมันผมกลัวว่ามันไอพวกซอมบี้มันจะเกิดอะไรดิอีกอย่างนะฮะกลัวตรงนี้แหละอืมตรงตรงห้องนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าเลยโอ้แล้วมาชุมนุมอะไรตรงนี้ครับเราเข้าโตเหรอโอ้เก็บเร็วมาก farmer นะ farmer พวกนี้เป็น farmer กันนะครับใช้ bone meal ให้หมดเลยเออ farmer สุดยอดมากไม่ปลูกให้เลยไม่ปลูกนี่หว่าเออชึบชึบอ่าอ่าโอเคหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการปิดตรงนี้ไว้โอเคเพื่อเผื่อไว้นะเพื่อปิดไว้กันเผื่อไว้อ้าวไม่ได้อะโอเคทอชเมนทอสอืมดีโอ้มันรักกันแล้วโอ้ยเดี๋ยวเรามาขัดความสุขนายหรือเปล่าอ้าวรักกันแล้วครับรักกันแล้วมีหัวใจครับอือหือเออเราเป็นตัวเสียงอ๋อได้มาแล้วครับอืมเริ่มเยอะแล้วดิกินกันโอ้เราได้เราเริ่มได้แล้วครับไอ้เจ้าลูก เอ็ม ซี นะเริ่มได้แล้วไอ้ตรงนี้ก็ออกไปเลยไม่ไม่ต้องการเก็บเก็บไปเลยนะวิธีการออกก็ง่ายๆเอองั้นแหละ <laughs> ขอบใจที่ปิดให้น้องหนู <laughs> โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราทำทางคือทางแบบทางอะไรดีว่าทางขึ้นแบบดีๆเลย fuck มันอะไรวะประตูประตูหมดอ่ะ ประตูครับอยู่นี่พอดี ครับหมูครับครั้งครั้งเดียวได้ตั้ง กี่อัน งั้นวางไปก่อนแล้วกันนะเผื่อไอ้เจ้าโกเลมอาจจะเกิดนะก็คือต้องมี เอ็ม พี ซี ประมาณกี่ตัวนะ เอ็น พี ซี ประมาณสิบตัวนะครับเออนี่กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ สี่หนึ่งสองสาม ฟักสี่ มีอยู่สี่ตัวใช่ป่ะ ห้ามีห้าตัวแล้วครับตอนแรกปล่อยไปสามนะเพิ่มมาสองตัวนะครับอืมดีเหมือนกัน ดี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 นะครับขยายพันธุ์ดีมากเดี๋ยวสักพักเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag นะครับของตรงโทษใครโทษมันแหละ นี่เราขัดจังหวะพวกนายหรือเปล่าเนี่ย จุบจุบโอเคอุดไว้ก่อนกันกัน เผื่อนายอยากจะมีอะไรกันไงเราเลยทำห้องให้เอาจะออกมาทำไมเรา โอ้ยเมื่อยเหลือเกินในการทำฟาร์มให้พวกนี้เนี่ย ผมกลัวมันจะ respawn เนี่ยดิ อืม ก็เสร็จแล้วนะครับไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะฟาร์ม villager นะครับก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเสร็จโคตรเร็วนะตอนนี้เราก็มีสมาชิกครอบครัวห้าห้าตัวนะครับตอนนี้ นะครับก็ขาดอีกห้าตัวนะก็จะมี iron golem เกิดนะนอกจากว่าตูจะวางประตูให้มันกี่บานนะจำไม่ได้ นะฮะ มันถึงจะเกิดนะ golem แล้วก็นั่งฆ่ามาซะผมกะทำเป็นฟาร์ม golem คือให้ให้ผมฆ่าเองนะอยากจะ enchant ให้ดาบ ดาบและทุกอย่างที่มันตีแล้วได้ของเยอะนะฮะอืม ต่อมาคงต้องทำโต๊ะ enchant นะ part ต่อมานะครับเดี๋ยว ผมจะลองเลี้ยงวัวให้มันเยอะๆดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการทำโต๊ะ enchant นะครับให้มันถึงเลเวลสามสิบไปเลยนะครับ เราจะได้ทำการแบบ enchant ได้ของดีๆอย่างเช่นแบบรุดอะไรวะ unbreak แบบดีๆอะไรอย่างนี้ได้อยากได้ silk touch อะที่ขุดอะ เฮ้ยเนี่ยรักแล้วหัวใจขึ้นแล้วโอ้ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง จะจะ ออกมาออกมา นั่นแหละครับวิ่งเล่นกันเลย นะเดี๋ยวนี้บ้านเดี๋ยวโทรศัพท์ได้ lag แน่นอน แหลกแน่นอน เปิดประตูเล่นกันหนุกเหลือเกินพวกมึง นะก็รู้สึกว่าในเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าเป็นขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เร็วนะแต่ lag เร็วมากเลยมันแบบ มัน lag นะฮะ map นี้ก็ lag อยู่แล้วด้วยดิ แล้วก็มีน้องๆมาถามอยู่พี่จะแจก map ตอนไหนแล้วพี่ก็ แจกแน่แหละครับน้อง <laughs> คือขอเพิ่มอะไรให้มันเยอะๆก่อนนะคือ ทำฟาร์มฟาร์มเหล็กฟาร์มฟาร์มเหล็กฟาร์มทองเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแจกเลยก็ได้อะ อืม ผมพูดเลยนะ ทำฟาร์มเหล็กฟาร์มทองก่อนเดี๋ยวผมแจกอืม จึบจึบอันนี้กินเล่นโอเค โอ้จะออกโอเค จุบ อืม เข้าไป ก็ได้เยอะแล้วนะตอนนี้ อ่ะ กินโปเตโต้ไป อืม แล้วคราวนี้เราเรามานับขั้นสุดท้ายพอแล้วนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวอีกตอนนี้ เออ เออ มันเยอะอะ จำได้มีตัวใหญ่มามาหลายตัวแล้วไม่ใช่เหรอ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ตัวใหญ่มีแค่สามตัวครับ อ๋อ เด็กๆก็มีหนึ่ง สอง สาม อ๋อ ทั้งหมดเป็นหกตัวแล้วครับ อ๋อ ออกจะออก นี่กี่นาทีเนี่ย โอ้ เร็วเกินไปนะครับ โอ้ สุดยอดมาก อีกแก เอาก็ได้ทั้งคืนเลยพวกนี้ เมื่อกี้หัวใจขึ้นหรือเปล่าที่ผมเห็น มีการยั่วยุ มึงไปสิ เออ มึงก็ไปเองสิ เออ อ่ะ ออกไป มันไปแล้ว เข้าห้องแล้ว ปิดประตูด้วย ไม่ล็อกก่อนไหม โอ้ นั่นนะครับ เจอแล้ว โอ้โห ไปนั่นละ สุดยอดมาก ปิดประตูให้ โอเค เราไม่อยากกวนนายนะ <laughs> โอ้ ไหนไหนหัวใจขึ้นป่ะ เอ้า ไอเด็กนี่มันไปแอบดูเว้ย เอ๊ะ โตแล้วหรือเปล่า หรือว่าตัวเดิม โอเค ช่างมันนะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ดีกว่า ไม้มันจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว นั่นเดี๋ยวทำกิจวัตร เอ่อ กิจวัตรประจำวันก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้ตัดนาน ก็นะผลท้ายฟาร์ม เอ็ม เอส ซี ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ฟาร์มง่ายๆนะ กระจอกกระจอกนะครับ ถ้าเกิดเราจะจับให้ทำฟาร์มใหญ่ก็คือจับใส่ minecart เอาไว้นะครับ minecart อะไรเงี้ย เออ จับใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ลากมันไปที่ไหนสักที่นะครับ เออ เดี๋ยวเราทำฟาร์มเหล็กแน่นอนนะครับ ทำตรงไหนดีคิดเลย ผมไม่รู้นะว่าไม่เกี่ยวกับ spawn chunk หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงดี รู้วิธีการสร้างกันรู้ฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องสร้างตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำเล่นๆดูแล้วกันนะว่า มันจะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าได้ก็ดีเหมือนกัน ฟาร์มเหล็กรออยู่นะ แล้วฟาร์มทองก็จะตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็แจกเลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรแล้วนะ แล้วก็เริ่ม Let's Play ใหม่เลยนะครับ โลกใหม่ ปกติใหม่เลย เห็นน้องๆแม่งแบบ อยากได้มากเลยนะ แบบนี้ก็ให้ไปแล้วเนาะ หรือ เอ้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะนี่ต่อไหมแบบ จะเล่นแบบนี้ต่อหรือว่าอะไรนะ ก็มาคอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะ ให้ผมเล่นต่อไหมนะครับ ไอ้ Creeper Tower ก็ยังไม่เสร็จเลย ภาคนี้มีบั๊กเรื่องป้าย โอ้ สุดยอด มันก็เลยงั้นแหละ อืม สปริงไม่มี โอ้ จะมืดอีกแล้ว ต้องระวังพวกซอมบี้เอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะเจ้า เอ็ม พี ซี นี้มันแบบ มันสมบัติล้ำค่านะ สมบัติล้ำค่าที่หาไม่ได้นะอืม หาหาได้แต่หายาก เจอเจอง่ายอยู่อย่างเช่นซอมบี้วิลเลเจอร์นะก็เจอง่ายอยู่นะฮะ แต่มันก็ใช่ว่าจะจับจับจับง่ายเนาะ โอเคตัดไม้ต่อ โอเคโอเคต่อต่อต่อ โอ้กระตุกกระตุก เรารักกันอีกแล้วนะ โอ้ยนี่มันก็รักกันนักหนาเลยนะยอด รักกันนักหนาไว้วอดเลยงานนี้ ได้แหลกแน่ แหลกเนื่องจาก monster แถวบ้านเยอะเกินเหตุนะเนื่องจาก เอ็ม ซี แม่ง <laughs> สุดยอด ไม่ไหวจะเคลียร์ ชึบ ชึบโอเค แต่เหล็กนี้ผมแค่จะแบบทำฟาร์มก็คือให้โกเลมมันอยู่ด้วยกันนะคือไม่ทำให้มันตกลาวาตายนะคือแบบ ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้ของด้วยคือมันอาจจะเกิดมาแล้วผมไม่ได้ของอะไรประมาณนี้นะครับ ใช่ไหมพอมันตายปุ๊บแล้วของมันรีหายไปนะฮะก็เลยจะกะว่าเก็บไว้เอาดาบฟันทีหลังนะครับถึงมันจะ ตายยากก็ตามแต่ว่าตีเองก็น่าจะดีกว่านะครับ ผมกะตีเองแหละนะเมื่อยๆไป แต่ไม่เจ้านี่มันโดนยามันไม่เป็นไรด้วยใช่ปะอืม งานใหญ่อุ้ยพังพอดีเลยหรือเปล่า เออใช่พังพอดีเลย ได้แอปเปิลมาหนึ่งลูกอืม โอเคอ่าสปริงอีกอันหนึ่ง ชึบโอเค ก็น้องๆก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะว่าทำไมพี่ถึงเสกนะผมบอกไปแล้วนะผมเคยจับได้นะครับแล้วมันรีนะผมก็ขอเสกเสกกลับนะครับอืม เพราะที่จริงมันไม่รีนะของจริงมันไม่เคยรีนะครับแต่จะ อยู่ปะวะนะ อ๋อรู้สึกว่าตอนมืดมันจะเข้าบ้านนะครับไอ้เจ้าโปรแกรมมันตั้งไว้อย่างนี้นะใช่ไหม ตอนนี้มันอาจจะอยู่บ้านที่เรา <laughs> มันอาจจะอยู่ในห้องก็ได้นะใครจะไปรู้ อืม กระตุกกระตุกเว้ย แล้ววันที่ยี่สิบห้านะโรงเรียนผมก็จัดกิจกรรมอะไรวะไม่ได้จัดไม่ได้จัดหรอมั้งเนาะเออจัดจัดดีเฮ้ยไม่ได้จัดเลยล่ะ ครับก็ ร้องเพลงนะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาให้ดูนะเป็นพอดีว่าเพื่อนผมมันไป ไปประกวดไว้นะครับประกวด Thailand Got Talent นะทุยไปประกวด The Voice เลยเออ แบบชื่อมันชื่อมันบอกว่า The Voice นะ นะฮะมันมันเป็นคนดีดกีตาร์นะครับอืม จะไปดูมาเลยแหละครับคือเดี๋ยวอัดวิดีโอมาด้วยนะรอก่อนนะครับ รอก่อนได้เลยมีแน่นอนลงแน่นอนเนี่ย โอ เคไป เลเจอร์โอ้ย enchant เกือบครึ่งตัวเอ้ยเกือบเต็มตัวดิ น่าจะเป็น ชุดเกราะอะไรกันแน่เนี่ย protect ป่ะไม่ใช่ protect ตรงไป แล้วก็ protect โอ้ยมาหลายตัวเลยโอ้ยเกือบตก อย่ามาได้ไหม เฮ้ยชุบ เอ้ยชุบ เออ ให้รู้ ให้รู้บ้างว่าไข่เป็นไผ่นะครับ เออ อืม ชุบชุบ ตัวนี้โตแล้วนะ ตอนแรกยังเห็นเป็นเด็กอยู่เลย โอ้ อยู่ โอ้โห ยังจะเอากันอีก โอ้ นะครับ ก็โตกันหลายตัวแล้ว หนึ่ง สอง เอ๊ะ ผู้ใหญ่ตัวนึงหายไปไหน ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ โอ้ โอ้โห เยอะแล้วนี่หว่า โอ้ เริ่มมี เอ็ม เอ ซี เยอะแล้วครับ อืม สุดยอด ยอด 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 ยอดมาก ยอดมาก แต่ผมดูวัวแล้วผมยัง <laughs> ท้อแท้ไม่หาย นะฮะ มีหมูด้วย โอ้ ดีมาก ผมนี่เศร้าใจเลย โอ้ ไก่เกิดด้วยนะ อ๋อ ดีดีดี ทำไก่ย่าง เค เอฟ ซี กินแม่งเลย โอเค ได้เวลาจบคลิปเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะ ฟาร์ม เอ็ม อี ซี ที่ผมทำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อนๆคนอื่นรู้ และกดซับผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ใน part หน้านะ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เก็บทองแป๊บ โอเค ขอแป๊บนึง บ๊ายบายนะครับ